นี่แหละนะครับ มีงานเลี้ยง แบบ เราไม่ได้ทำทุกปีนะครับท่านเรานานๆจะทำครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ปีนี้เห็นคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านอำเภอบ้านผือนะครับ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะต้องพัฒนากองทุนตัวเอง เป็นอย่างดีนะครับ ก็มีการปิดงบการเงินได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ก็เลยมีการ ประชุมกันและก็เฉลิมฉลองความสำเร็จของกองทุนหมู่บ้านอำเภอบ้านผือของพวกเรานะครับ ก็เลยมีงานนี้เกิดขึ้นนะครับท่านครับ วันนี้ ก็เพื่อเป็น เกียรตินะครับ และเพื่อ ให้เป็นการขวัญกำลังใจให้กับ คณะกรรมการกองทุนนะครับ กระผมขอเรียนเชิญท่านอนุมาพรหมกุลนะครับ ซึ่งเป็น หัวหน้า ซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการนะครับ <laughs> นะครับสทบสาขา6เรานะครับ ก็ขอเรียนเชิญท่าน ขอไมค์นะครับ ท่านผอ.ครับ เชิญได้พบปะนะครับ พบปะกับพี่น้องเรานะครับ ท่านอนุมา
ค่ะเรียนท่านพัฒนาการจังหวัดอุดรธานีท่านภควัฒน์คำพวงค่ะท่านนายอำเภอตลอดทั้งท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดและอำเภอที่เคารพทุกท่านค่ะดิฉันอนุมาพรหมกุลค่ะหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานทั่วไปงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสาขาเขต6ค่ะซึ่งวันนี้ก็ต้องขออนุญาตนะคะเป็นตัวแทนของพี่น้องกองทุนหมู่บ้านอำเภอบ้านผือนะคะในฐานะที่สำนักงานสทบสาขาเขต6เรากำกับดูแลควบคุมนะคะสนับสนุนนะคะการดำเนินงานของกองทุนหมู่บ้านในนามฐานะวันนี้นะคะในฐานะวันนี้ก็ต้องขออนุญาตเรียนถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของพี่น้องกองทุนหมู่บ้านอำเภอบ้านผือนะคะทั้ง 177 กองทุนค่ะที่สามารถปิดงบการเงินและรายงานสถานะผลการดำเนินงานของกองทุนหมู่บ้านตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมาคือปี 2567 ได้เกือบทุกกองทุนซึ่งในโอกาสนี้นะคะต้องขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจกับพี่น้องกองทุนทุกกองทุนค่ะ ค่ะนี่คือพลังอันยิ่งใหญ่ของพี่น้องกองทุนหมู่บ้านนะคะ1 ปีที่ผ่านมาและเข้าสู่ศตวรรษที่ 23 นะคะของขออภัยค่ะศตวรรษที่ 3 กองทุนหมู่บ้านหรือย่างเข้าสู่ปีทองคือปี 24 ของกองทุนหมู่บ้านซึ่งถือว่าปีนี้ก้าวเข้าสู่เป็นหนุ่มเป็นสาวเข้าสู่วัยเบญจเพสแล้วเพื่อเป็นเกียรติและกำลังใจกับพี่น้องกองทุนหมู่บ้านของอำเภอบ้านผือในวันนี้ดิฉันต้องขออนุญาตเรียนเชิญท่านภควัฒน์คำพวงค่ะท่านพัฒนาการจังหวัดอุดรธานี ได้กรุณากล่าวเปิดการจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองความยิ่งใหญ่ของพี่น้องกองทุนหมู่บ้านอำเภอบ้านผือในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ
กับเรียนท่าน นายอำเภอบ้านผือนะครับกับเรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการ กับเรียนท่านคณะ กรรมการเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านอำเภอบ้านผือ และ กับเรียนท่าน คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านทั้ง160หมู่บ้านที่เคารพทุกท่านครับ อยู่ทางไหนกันบ้างเนาะขอเสียงหน่อย นึกว่ามาผู้เดียว นะครับแล้วก็ที่ลืมไม่ได้กับเรียนท่านอาจารย์นักดนตรีและน้องๆแดนเซอร์ ลูกๆแดนเซอร์ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ผมได้ทราบข่าวจากท่านนายอำเภอและก็ท่านพนักงานอำเภอนะครับว่าวันนี้เราจะมีการเฉลิมฉลอง ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ 24 ปีใช่ไหมนะครับที่เรา ทำงานร่วมกันมานะครับ ผมพนักงานจังหวัดอุดรธานีในฐานะอีกฐานะหนึ่งที่ทำงานเกี่ยวกับกองทุนหมู่บ้านก็คือเป็น เลขานุการคณะ อนุกรรมการส่งเสริมระดับจังหวัดนะครับซึ่ง มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานนะครับและก็ในระดับอำเภอก็มีท่านนายอำเภอเป็นประธานคณะอนุกรรมการเป็น คณะ เลขานุการคณะอนุกรรมการระดับอำเภอนะครับก็ ยินดีกับทุกท่านนะครับทั้ง160กองทุนนะครับ ทราบข่าวจากท่านพนักงานอำเภอและก็ท่านคณะกรรมการเครือข่ายนะครับว่าของเราเนี่ยมีทั้งหมด160กองทุนนะครับ คิดง่ายๆกองทุนละ2 ล้าน 2 ล้านคูณ160เป็นเงินเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ ตัวเลขกลมๆ160คูณ2 ล้านก็เป็น320บวกลบเข้าไป เป็นประมาณ350ท่านทราบไหมครับว่างบประมาณจังหวัดอุดรธานีประมาณปีละ350เท่ากับท่านครับ เงียบ เฮ้ผมนะแม่ นะครับ ท่านกำไรปีละเท่าไหร่ คิดง่ายๆ กองทุนละ เอาคิดต่ำๆ 6% พอ เป็นเงินเท่าไหร่ครับ คูณ160คูณแสนประมาณ2กลมๆนะครับ20 ล้าน มีเงินทุนหมุนเวียนที่ให้ท่านบริหารงานในมือปีหนึ่ง20 ล้าน มีใครเคยให้เงินท่าน20 ล้านไหม มีไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นผมฝากนะครับว่า ท่านขอให้ท่านใช้เงิน20 ล้านไม่20 ล้านประมาณ24 ล้านนี่แหละ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการพัฒนาบ้านของท่านนะครับบ้านหนึ่งตีกลมๆประมาณ120,000 ถึง 150,000นะครับ ผมว่าท่านนายกก็ไม่กล้าให้เงินท่าน บ้านละ150,000หรอกใช่ไหม นะครับ ก็จะให้เกิดประโยชน์นะครับ และฝากอีกอันหนึ่งนะครับก็คือนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับในปีนี้เราจะร่วมกันรณรงค์ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับโดยกลไกที่ผมรับผิดชอบอันหนึ่งก็คือกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับก็ฝาก ท่านคณะกรรมการ กองทุนหมู่บ้านทุกท่านนะครับช่วยดูแล กองทุนแม่ของแผ่นดินในหมู่บ้านท่าน นะครับทราบจากท่านพนักงานอำเภอว่ามีครบทุกหมู่บ้านแล้วนะครับ ช่วยจัดสรร ผลกำไร ปีละ ล้านแม่ของแผ่นดินเพื่อเอาไปดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านของท่านได้ไหมครับ กรรมการเครือข่ายบอกได้ข้างล่างได้ไหมเอาฝั่งนี้ได้ไหม ได้ไหมครับ ได้เอาฝั่งนี้ได้ไหมครับ โอเคเราสัญญากันทางใจไว้แล้วนะครับว่า ได้แน่นอนเดี๋ยวผมจะ ถามท่านพนักงานอำเภอนะครับว่าที่รับปากกับผมได้หรือไม่ได้นะครับและฝากทางเครือข่ายอีกนิดหนึ่งนะครับอีก20บ้านที่ยังปิดไม่ลง ช่วยลงไปดูนะครับผมว่าเขาคงไม่มีปัญหาอะไรมากหรอก เราไปสนับสนุนให้เขาปิด ให้ได้นะครับ นะ เมื่อกี้ ท่านพิธีกรบอกว่าวันนี้ไม่มีพิธีการอะไรมากก็คงจะ พูดได้เท่านี้แหละ นะครับถ้าพูดไปมากกว่านี้ก็คงจะ ไม่ได้แล้วล่ะเพราะนั้นผมก็ขอเปิดงานกิจกรรมเฉลิมฉลอง 24 ปีกองทุนหมู่บ้าน อำเภอบ้านผือณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ร้องเพลงดังแร่รำเฮฮาเป็นราชสุขสนุกหนักหนายาวยอด มอนิเตอร์หน่อยนะ สนุกสนานสมสุขสนุกนิรมอยู่ตั้งโลกโชครวมรักทุกคนประกาศฝากไมตรีรำวงคืนนี้สุขีเรื่นรมเร่งตาติงตาติงตาเข้ามาสุขใจเรื่องไทยเรื่องรมรักชิดชมอารมณ์สด
เสนอในจังหวะรำวงนะครับขอเพิ่มมอนิเตอร์สักนิดหน่อยนะครับ คู่กับนักร้องนางรำได้เลยนะฮะ
มารัก ถึงราจะสุขสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาณ ถึงราดนาจะสุขสมนางสมสุขสนุกนิรมอยู่ตั้งโลกโชครวมรักทุกคนประดับฝากไมตรีรำวงคืนนี้สุขรื่นรม เพ่งตาเพ่งตาเพ่งตาเรามาสุขใจไทยรื่นรมรักชิดชมอารมณ์สด
ถ้าอยากจะเห็นความงามนางรำต้องขึ้นมาบนเวทีนะครับ
มันเป็นแผนพี่น้องครับ ดูใกล้ๆ
ถามข่าวผู้สาวบ้านผือนะ
โอ้ทางข่าวแล้ว
สวยจริงนะสาว
สวย
ขาวก็จริงนะน้องแม้มีทองจะให้เจ้าเมือง กันแล้วมาถึงยามแลงจะพาน้องแต่งตัวเด้อ
เลิศจริงนะน้อง น้องก็ว่างามสูงคิ้วตอกยังแถมน้องมองตามคงเหมือนจะบ้า ไม่ใช่ ถึงราจะสุขสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาณ ถึงราดนาจะสุขสมนางสมสุขสนุกนิรมอยู่ตั้งโลกโชครวมรักทุกคนประดับฝากไมตรีรำวงคืนนี้สุขรื่นรม เพ่งตาเพ่งตาเพ่งตาเรามาสุขใจไทยรื่นรมรักชิดชมอารมณ์สด
ถ้าอยากจะเห็นความงามนางรำต้องขึ้นมาบนเวทีนะครับ
มันเป็นแผนพี่น้องครับ ดูใกล้ๆ
ถามข่าวผู้สาวบ้านผือนะ
โอ้ทางข่าวแล้ว
สวยจริงนะสาว
สวย
ขาวก็จริงนะน้องแม้มีทองจะให้เจ้าเมือง กันแล้วมาถึงยามแลงจะพาน้องแต่งตัวเด้อ
เลิศจริงนะน้อง น้องก็ว่างามสูงคิ้วตอกยังแถมน้องมองตามคงเหมือนจะบ้า ไม่ใช่